เอาละครับมาดูคู่นี้นะครับเนื่องจากทำการไลฟ์สดไม่ได้ผมเลยอัดเป็นคลิปไว้ให้รับชมนะครับผมเจ้า ชิดบางพีเสิร์ฟไปเจ้าเอฟเปิดได้ครับเด่นเองครับจังหวะนี้ขึ้นแล้วโอ้โหติดเน้นครับ ไม่ข้ามนะครับแต้มแรกเป็นของทางฝั่งบางพีน้อยนะ ฝั่ง ที่อยู่ในเฟรมกล้องนี้ก็จะเป็นเจ้าหนึ่งบางชันนะครับจับคู่กับเจ้าชิดบางพลีเจอคู่ของเจ้าตี๋สวนเบญนะครับใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับเจอกับเจ้าเอฟเสื้อสีดำนะครับ ในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่บล็อกนะครับ13แต้มเกมไม่มีดิวนะครับแต่ก็คู่นี้ชิงกันอยู่ที่ 20,000 บาท
สำหรับใครที่ชอบเล่นเกม และเป็นคนเบื่อเกมง่าย ผมมีช่องทางการเล่นเกมใหม่มาแนะนำ แอดไลน์ไปที่ @359 s b o b e t ที่นี่มีเกมให้คุณเล่นโคตรเยอะ และสำหรับสมาชิกใหม่ เขายังมีโบนัสและสิทธิพิเศษให้อีกมากมาย อย่าลืมกันล่ะ @359 s b o b e t ถ้าใครพิมพ์ไม่ถูก ผมจะทิ้งแอดไว้ใต้คลิป อย่าลืมเล่นกันเยอะๆนะครับ
แต้มอยู่ที่0-1ครับเจ้าตีเสิร์ฟมาเปิดได้ครับเจ้าชิดยกไปเจ้าหนึ่งเตะเหินฟ้าเข้าป่าเข้าดงไปแล้วครับ แต้มเท่าที่ 1-1 นะครับ13แต้มเกมนะครับแต่ก็คู่นี้ 1-1ครับเจ้าตีเสิร์ฟครับ ตีเสิร์ฟมาเจ้าหนึ่งเปิดด้วยหัวไม่ค่อยดีครับเจ้าชิดดันกลับไปเจ้าหนึ่งเตะแก้ไขถือว่าแก้ไขได้ดีมากครับจังหวะนี้ครับ แล้วดูเกมเสิร์ฟของทางฝั่งเจ้าชิดบางพลีเสิร์ฟวัดไปเจ้าตีเปิดได้ครับยกดันขึ้นมาเจ้าเอฟเตะเรียบร้อยดีครับ แต้มยังอยู่ที่1-1ครับเจ้าตีเสิร์ฟมา ของลงมาครับ โอ้ดันล้นข้ามไปครับเจ้าชิดเป็นโอกาสของทางฝั่งสวนเบญเรียบร้อยครับโอ้หลบตะกร้อครับจังหวะนี้ สกอร์ 2-1 ครับ ตีเสิร์ฟโอ้โหเข้าช่องลูกนี้ตะกร้อออกนะครับกรรมการขานออกนะครับผม ชมครับเอาแล้วเจ้าชิดจะเสิร์ฟนะครับ1-2เสิร์ฟวัดเน็ตไปโอ้โหเจ้าเอฟแตกครับลูกนี้แต้มมาเท่ากันที่2-2แต้ม 2-2 ครับชิดบางพี่ หรือหนุ่มนาเสดียนเสิร์ฟไปเจ้าตี 1-2 มาเจ้าเอฟทำไงตีหัวดีครับ สกอร์ 2-2 ครับ ตีเสิร์ฟ ของลงมาโอ้เจ้าชิดเปิดได้ดันล้นหรือเปล่าโอ้เจ้าหนึ่งยังเล่นตามน้ำได้ดีครับจังหวะนี้ครับ สกอร์2เท่าครับ เจ้าชิดเสิร์ฟครับ เสิร์ฟ จี้ไปที่ซ้ายของเจ้าตีเปิดโอ้ยชงลูกนี้เอาแล้วครับเป็นโอกาสได้แต้มไม่ได้ครับของเจ้าหนึ่งเรียบร้อยสิครับแบบนี้ครับขยับแต้มขึ้นนำเป็น3-2ครับ 10,000 บาทเนี่ยครับนี่ครับโปรโมเตอร์ฟูมั่วมากเลยตอนนี้นี่ <laughs> 3-2ครับชิดเสิร์ฟต่อครับ วัดเข้าไปเจ้าเอฟเปิดครับเจ้าตียกไปไหนครับลูกนี้โอ้โหยกลูกนี้น่าผิดหวังอย่างแรงนะครับ ทำให้แต้มขยับหนีออกไปเป็น2เป็น4-2นะครับบางพีนำครับ4-2ครับ ชิดบางพีเสิร์ฟต่อครับ เสิร์ฟวัดโอ้ยพลิกโอ้โหลูกนี้สกิดเน็ตพลิกลงไปนะครับเจ้าตีเสียจังหวะครับ โอ้3แต้มติดเลยนะครับเกมเสิร์ฟของเจ้าชิดบางพีนี่นะฮะ ชิดบางพีเสิร์ฟครับ5-2เสิร์ฟ ไปหน้าขวาลูกนี้เจ้าเอฟแตกครับเรียบร้อยครับโอ้ถือว่าเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้เจ้าชิดบางพลีนะแต้มหนีไปเป็น6-2แล้วนะครับ โอ้ได้4แต้มติดเลยนะครับจากเกมเสิร์ฟนะครับ รักใครชอบใครนะครับผมโอ้โหเสียดายนะครับคู่นี้ไม่ได้ทำงานไลฟ์สดให้ได้นะครับผมเนื่องจากเจ้าหน้าที่มาขอร้องนะครับโอ้โหพลิกเน็ตลงไปเป็นแต้มอีกครับลูกเสิร์ฟของเจ้าชิด เสิร์ฟดีมากเลยครับโอ้โหเจ๊เก๋ต้องขอจับมือเลยนะครับ ตอนนี้มีการขอเปลี่ยนแดนของทางฝั่งตามนะครับให้สิทธิ์ฝั่งตามได้ ขอนะครับผม เอาละครับสกอร์7-2ครับชิดบางพีเสิร์ฟต่อครับหลังจากเปลี่ยนแดนเรียบร้อยแล้วครับดูว่าจะ ล็อกอยู่ไม่อยู่สำหรับสวนเบนโอ้เกี่ยวหลังเท้าล้นครับไปเจ้าหนึ่งยกเองโอ้โหไปเตะเอาเน็ตด้านล่างนะครับเจ้าหนึ่ง พลาดโอกาสได้แต้มอย่างน่าเสียดายครับ อ่ะดูเจ้าตี๋เสิร์ฟบ้างนะครับดูวงสวิงของเจ้าตี๋สวนเบญนะ แต้มตามอยู่2-7ครับเสิร์ฟของลงไปหาเจ้าชิดเปิดได้ครับยกมาเจ้าหนึ่งเตะไม่เหลือ13แต้มเกมเท่านั้นนะครับแต่ก็คู่นี้ เอาละครับเจ้าชิดขึ้นโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ล้นออกนิดเดียวครับ ดูเกมเสิร์ฟทางฝั่งสวนเบญครับโดยเจ้าตีแต้มตามอยู่2-7ครับตามอยู่5แต้มโอ้โหลงไปเจ้าหนึ่งเปิดไม่ดีเปิดไม่ได้ครับ แล้วครับลูกเสิร์ฟของเจ้าตีเริ่มทำงานแล้วนะไล่ขึ้นมาครับมา3-7โอ้ถือว่าเสิร์ฟได้ฮุกมากเลยนะครับจังหวะเสิร์ฟเมื่อกี้แล้วครับเสิร์ฟต่อครับเจ้าตีฮุกลงไปเจ้าหนึ่งเปิดแตกอีกแล้วครับ โอ้เสิร์ฟได้แต้ม2แต้มติดนะครับสำหรับเจ้าตี๋สวนเบญนี่นะครับใส่เสื้อเบอร์21นะครับทางซ้ายของเฟรมกล้องนะ4-7ครับเสิร์ฟลูกนี้ติดเน็ตครับ กดมากไปนิดนึงนะลูกเสิร์ฟของเจ้าตีลูกนี้ครับไม่ข้ามนะครับ สกอร์7-4ครับ กลับไปเป็นเกมเสิร์ฟของทางฝั่งบางพลีนะโดยเจ้าชิด เสิร์ฟ เปิดได้ครับเจ้าเอฟยกไปเจ้าเอฟนั่นแหละครับสวยมากลูกนี้4-7นะครับ ปักเข้าไปเปิดได้ครับเจ้าชิดดูลูกยกมาสวยงามเจ้าหนึ่งไม่เหลือ 7-4ครับเจ้าตีเปิด ชงสุดยอดครับโอ้ยต้องโอ้โหเจ้าเอฟพยายามจะแก้หัวนะครับไม่ข้ามครับเป็นแต้มของทางฝั่งบางพลีนะ ขยับหนีออกไปเป็น8-4แล้วครับ สกอร์8-4แล้วนะครับส่วน บางพลีนำเสิร์ฟเฉือนมาดูเจ้าตียก แล้วเอฟเตะลูกนี้ไม่เหลือครับ กลับไปเป็นเกมเสิร์ฟของทางฝั่งสวนเบญครับตามอยู่4-8ตีของไปเจ้าชิดยังยกขึ้นมาได้เจ้าหนึ่ง โอ้โหกระจายครับลูกเตะลูกนี้ของเจ้าหนึ่งบางชันครับกระจายเลยครับผม <laughs> เปิดได้ครับเจ้าเอไปเจ้าตีดันโอ้ยค่อนข้างห่างโอ้เตะแก้ดีครับลูกนี้เจ้าเอครับ4-8ครับสกอร์ ดูเกมเต้าตีของลงไปเจ้าหนึ่งเปิดหลังเท้าขึ้นมาได้ครับดูเจ้าหนึ่งเตะติดเกี่ยวเจ้าเอฟครับเอฟยกไปเจ้าตีทำบ้างครับ ก็เป็นไงครับดีครับแล้วครับได้แต้มนะครับสำหรับสวนเบญโห เกมเกี่ยวของเจ้าเอฟเมื่อกี้นะถือว่าสุดยอดนะครับผม ก็8-5 5-8ครับตัวนี้ ตี เปิดได้ครับเจ้าหนึ่งเจ้าชิดดันขึ้นมาเจ้าหนึ่ง ต้องขอไปครับหลบตะกร้อครับเมื่อกี้ สกอร์8-5ครับ
แล้วก่อนน้องช้าๆช้าๆนะ ทีละเม็ดทีละเม็ด
ชิดเสิร์ฟตัดหยอดมาไม่ข้ามครับ โอ้ สกอร์5-8ครับ เสิร์ฟดีเปิดได้ครับเจ้าชิดยกหล่นหรือเปล่าโอ้โหเจ้าหนึ่งยังตามโอเวอร์เนตมาได้นะครับ8-5ครับ ไม่ข้ามอีกแล้วครับลูกเสิร์ฟของเจ้าชิด ดูเกมเสิร์ฟของเจ้าตีบ้างครับ สวยงามครับเข้าช่องลูกนี้เป็นแต้มครับถือว่าเสิร์ฟ S ไปเลยนะครับผม ดูว่าจะแซงได้ไม่ได้นะครับสำหรับสวนเบญ
ใครก็ได้ใครก็ได้ตี
6-8ครับ
จังหวะดีๆ
ตีเสิร์ฟของไป ดูเกมยกของเจ้าชิดไม่ค่อยดีนะครับเจ้าหนึ่งแก้ไม่ได้นะครับแต่ก็ออกไปแล้วครับไล่ขึ้นมาอีกหนึ่ง ไล่ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มนะครับสำหรับ สวนเบญถือว่าไล่ขึ้นมาสูสีแล้วนะครับ7-8ครับตามอยู่แต้มเดียวเท่านั้นครับเสิร์ฟดีเปิดได้ครับเจ้าชิด ดูเจ้าหนึ่งเตะติดเน็ตเองครับจังหวะนี้ครับโอ้โหแต้มมาเท่ากันแล้วนะครับที่8-8ไม่แน่แล้วนะครับ13แต้มเกมนะครับ โดนล็อกอยู่8แล้วก็โดนตีเสมอจนได้เอาต้องดูเกมเสิร์ฟเจ้าตี หนึ่งเปิดได้ดีครับเจ้าชิดยกมาเจ้าหนึ่งเตะ ถือว่าใช้ได้ครับตรงนี้ล็อกสกอร์ไม่ให้แซงได้นะครับ แต้มอยู่ที่8-8ครับ
ทีละเม็ดเปิดช้า
เสิร์ฟไม่ข้ามอีกแล้วครับนี่แหละครับเกมเสิร์ฟของเจ้าชิดบางพลีหายไปนะท่านผู้ชมตอนนี้ นะแล้วตอนนี้จะแซงไม่แซงครับตี ของไปหน้าขวา ชิดยกมาเจ้าหนึ่งเตะดีครับ
ดีมาก
แต้มอยู่ที่8-8ครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรช้า
อ่ะเสิร์ฟมาได้แล้วครับเจ้าตีดันกลับไปได้ ซันแบ็กแก้ออกครับแล้วก็ปลดล็อกตัวเองได้แล้วนะบางพี โอ้โห บทจะได้นะฮะลูกนี้9-8นะครับเจ้าชิดจะเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาหน้าขวาโอ้ยเปิดไม่ค่อยดีครับเจ้าเอฟตามกลับไปได้ครับเจ้าตีแก้ไปโอ้ซันแบ็กดีครับล้นครับมาเป็นโอกาสของทางสวนเบญเจ้าตีเรียบร้อยครับลูกนี้ สกอร์8-9ครับสวนเบญตาม1แต้ม จะตีเสมอได้อีกครั้งหรือไม่ ไม่ข้ามครับ
สวยมากสวยมากลูกนี้ เปิดง่าย
สกอร์9-8ครับ
เปิดเน้นๆนะ
เจ้าชิดบางพีเสิร์ฟโอ้เจ้าเอฟเปิดด้วยหัวลูกนี้ เอาไม่อยู่ครับ เสียแต้มให้กับทางฝั่งบางพลีนะขยับขึ้นไปเป็น10-8แล้วนะครับอ่ะ10-8ครับดูเกมเสิร์ฟเจ้าชิด จี้มาเจ้าเอฟเปิด
ไหลไปไหลไป
ดันไปสวยครับตีหัวแก้โอ้ตีหัวแก้ออกอีกครับเจ้าเอฟครับ แต้มเป็น11-8นะครับ
โอ้จะนาใจจะขาดตาย
แต้ม11-8ครับเจ้าชิดบางปลีเสิร์ฟ แล้วก็ล้นออกหลังนะครับลูกนี้8-11นะครับผมเจ้าตี๋สวนเบญ เปิดได้ดีครับเจ้าชิดยกมาเจ้าหนึ่งแตะข้ามมาเรียบร้อยดีครับ ลูกนี้ ครับชิด จี้มาเจ้าตี ตียกเป็นไงเจ้าเอฟเตะไม่เหลือครับ ยุงมันเยอะนะครับถ้าไม่มีควันก็อยู่ไม่ได้เอาตีเติบโอ้ยมีกักกันเองครับเจ้าหนึ่งกับเจ้าชิดนะครับ เสิร์ฟได้แต้มครับสำหรับเจ้าตีไล่ขึ้นมาเป็น9-11นะครับ9-11ครับ ตี๋สวนเบญเสิร์ฟครับ
เยี่ยมตี
ไปแล้วเปิดได้ครับเจ้าชิดยก เจ้าหนึ่งโอ้โดนเกี่ยวครับติดเกี่ยวโอ้ย ยกไปตีหัวแกไป เจ้าชิดโลนมาโอ้ยเจ้าเอพลาดครับ สองจิตสองใจนึกว่าตะกร้อจะออกหรือเปล่าครับ ไม่รับนะครับลูกเมื่อกี้ของเจ้าชิดรับล้นข้ามมานะครับเป็นแต้ม กลับไปเกมเสิร์ฟของทางฝั่งบางพีครับ 11-9 ครับ เอาละเปิดได้ดีครับเจ้าเอฟดูเจ้าตียกไปเจ้าเอฟเตะโอ้โหลูกนี้เตะสวยครับ เต็มครับ9-11นะครับ
เยี่ยมตี
เจ้าหนึ่งเปิดได้ครับ จะชิดยกมาเจ้าหนึ่งเตะติดเน็ตนะครับเอาแล้วครับเริ่มพลาดแล้วครับเจ้าหนึ่ง แต้มไล่ขึ้นมาแล้วนะครับสวนเบญเป็น10-11ครับ ไปแล้วครับเกมเสิร์ฟเจ้าตี10-11ครับ เสิร์ฟดีอีกแล้วเอาแล้วครับแต้มมาเท่ากันที่11เท่านะครับทีมงานสวนเบญห้ามเสียงดังนะครับตอนนี้เดี๋ยวเกมจะไม่จบนะครับดีใจก็ต้อง กั้นไว้ก่อนนะครับ จะแซงได้ไม่ได้นะครับสำหรับสวนเบญ ตีเสมอเป็นครั้งที่2แล้วเสิร์ฟดีเจ้าชิดแตกครับเอาแล้วครับสวนเบญแซงครับ โอ้โหจากเกมเสิร์ฟของเจ้าตีนะ ความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมแล้วนี่เจ๊นางมั่นใจแล้วนะตอนนี้ขออีกแต้มเดียวเท่านั้นนะ โอ้โหโค้งสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม เป็น match point ของทางสวนเบญแล้วนะครับ โอ้ตามมาตลอดนะครับผมจะมาพลิกแซงช่วงแมตช์แต้มสำคัญหรือไม่นะ แต้มอยู่ที่12-11ครับ เรียบร้อยไหมยังอยู่ครับโอ้เจ้าชิดลากเล่นเองครับเอาแล้วครับตะกร้อสกอร์นี้ยังล็อกอยู่นะ โอ้จังหวะนี้เจ้าชิด เลือกที่จะลากเองนะครับเล่นเองนะครับ อ่ะกลับไปเป็นทางบางพีเสิร์ฟนะครับแต้มตาม1แต้มแล้วตกเป็นฝ่ายตามแล้วนะครับสำหรับบางพี11-12นะครับ ดูว่า เกมเสิร์ฟไม่โอ้โหเกมเสิร์ฟหายไปจริงๆครับเจ้าชิดบางพีฮะ นี่แหละครับสิ่งที่แตกต่างนะครับ match point ครั้งที่2ครับตะกร้อแต้มเดียวเกม12-11เจ้าตี เปิดได้ครับเจ้าชิดเล่นเองอีกแล้วครับเจ้าชิดเลือกเล่นเองจบเกมเลยครับโอ้โหพลาดครับจังหวะนี้ของเจ้าชิดบางพลีนะ โอ้โหนำมาตลอดนะครับ กลับมาพลิกแพ้นะด้วยสกอร์12-11นะครับ13-11นะครับท่านผู้ชม ก็เป็น ถือว่าสวนเบญทำสำเร็จนะฮะโอ้โห